สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการแกะ ไม่ใช่แกะเขาเรียกปอกสับปะรดนี่ นี่โดสับปะรด นะ นี่เป็นการปอกสับปะรดครั้งแรกของผมนะครับ ก็ อย่า <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับผม อ่า ผมไม่เคยปอกครับ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆอ่าหลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาค้นคว้ามาแล้วครับวิธีการปอกสับปะรดนะครับ เขาต้องปอกกันยังไงที่จริงมันมีวิธีการปอกอยู่หลายรูปแบบ แต่วันนี้ผมจะเลือกมาสักหนึ่งรูปแบบนะครับในการปอกในครั้งนี้นะฮะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราต้องมีอุปกรณ์มีด <laughs> แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือสับปะรดนั่นเอง แล้วเรามาดูว่าวันนี้เราจะ ปอกเป็นสับปะรดหรือไม่ เดี๋ยวนะฮะเอ่อ มันต้องเริ่มจาก จาก จาก นี่เลย ผ่าแม่งเลย อือหือแข็งมาก อ่ะมา มา นี่ปอกสับปะรด อารมณ์เดียวกับปอกแตงโมแหละฮะ ไป ใจเย็น เดี๋ยวเราจะพลาด นะครับ อยากจะเป็นเชฟ อย่าไปกลัว นี่นะ ถึงแม้จะไม่ใช่รายการเชฟกระทะเหล็ก อาจจะมีเสียงลม หน่อยนะครับผมเพราะว่าบ้านผมอยู่ติดริมแม่น้ำครับ ลมมันจะพัดเยอะหน่อย นี่ แล้วเราก็ช้อนตักเลยไม่ใช่ <laughs> อ่ะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เอาวางก่อน นะ แล้วก็มาดูอันนี้ ทีนี้เนี่ย เอาไงดีวะ อ่ะ ต้องผ่าอีกมั้ง ผ่ามั้งอืม แหมมันเบี้ยวไปหน่อยนะ วางวางวางตำแหน่งก่อน ปั๊บเดี๋ยวจะผ่าตรงนี้ เชียบเข้าไปโอเค พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย อือ อืม มา เออ อะไรมันจะไปยากวะ อืม นี่แน่ นี่เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่า แบบเนี้ย คนเขา บอกกันหรือเปล่านะ <laughs> อ่า เราก็ดูว่าเราอยากจะกินแบบชิ้นใหญ่หรือไม่ ชิ้นใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ถ้ากินชิ้นใหญ่เลยเราก็เอาเท่านี้เลย นะ แต่ถ้าอยากจะเล็กกว่านี้หน่อยก็ เราก็ซอยเข้าไปอีก ซอยอีกดีไหมเนี่ย แหมกลัวมันจะเข้ามือแล้วเกิน อ่า เฮ้ย เฮ้ย มา ต้องค่อยๆครับ ของมีคมนะครับ ต้องระวังนิดนึง อืม นะครับ นะครับ อ๋อ นี่ ผมไม่แน่ใจว่า มีดมันไม่คมหรือว่าผมโง่นะครับ <laughs> มา เอาสิวะ มาเลย อืม อืม มา ได้ยัง ได้ยัง มีดก็คมอยู่นะ นี่ นี่เลย นี่ อย่างงี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันชิ้นประมาณนี้ อ่ะ แบบหนึ่ง อันนี้ <laughs> อันนี้เอาไงดีวะ ไม่ปอกแล้วแม่งอันเนี้ย ดูต้องปอกดีวะ ปอกปอกปอก แม่ ปอกก่อนปอกก่อน เฮ้ย ผมบอกว่าต้องปอกระวังหน่อย เสียวเหลือเกิน ไอ้ของมีคมเนี่ย มา ออกมาดิครับ เอาเฮ้ยเบี้ยว <laughs> เบี้ยวไว้ อือนี่เรามาเล่นขายอาหารป่ะวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกอย่าง ต้องมีครั้งแรกเสมอ ผิดเป็นครูครับผม ไม่เป็นไร กินได้ก็โอเค อืม ถ้าสมมติว่ามันเปื้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำจบ <laughs> นี่ เอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย มาทีนี้ นี้เราก็จะมา นี่นี่ใช่ไหมมันจะมีแกนของมันอยู่แล้วก็ เราก็ ที่จริงเราก็อย่างนี้ นี่แกนมันอยู่นี่ เราก็อุ้ย เสียบเข้าเสียบเบี้ยวเสียบเบี้ยว เอาวางนอนได้ไหม นี่เลย อึบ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  ที่จริงมันต้องใช้มีดอันเล็กๆนะครับ เนี่ย ไม่งั้นมันจะอันตรายมาก อืมนี้ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยปึ๊บแล้วเราก็จะทำการ อ้อ มีดเรามันใหญ่จริงๆอ่ะ อือ นี่ไง นี่ ได้ไหม ผมว่าวิธีนี้นี่แม่ง ถ้ามีดไม่แหลมนะเอ้ยถ้ามีดมันใหญ่ไปนะมันก็จะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ เอ้าไม่ออกด้วย ไม่ทะลุไม่ทะลุ อืมนี่ สักหน่อยสักหน่อย อืมช่วยมันนิดนึง เออ นี่ ได้มาแล้ว ได้มายัง เอ้ยได้มาแล้ว ดูดูดู นี่ เพื่อนๆ ดูดู นี่ พอเราได้มาอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็ สืบ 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 สืบเข้าไป อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากลับไปวางไว้ที่เดิม นี่ อืม นี่ เรียบร้อย <laughs> เออเป็นไง นี่แบบนี้ ผมว่าวิธีนี้นี่แม่ง ช้ำไปหน่อยนะเละเทะไปหมดเลย มันคงจะไม่ work สำหรับมือใหม่นะ ง่ายๆเลยนะแม่งหั่นเลย จึบ เข้าไป หั่น จึบเข้าไป นี่ แล้วแม่งแทะแม่งเลย <laughs> แทะแม่งตั้งแต่แกนนี่แหละ ใจเย็น อ่ะเราตัดแกนออก อืมอ่ะนี่เดี๋ยวเราไป แทะเอา ง่าย อุ้ย ตัดเลย นี่ นี่ ไปแทะ อันนี้ก็ ตัด โอ้ย อืม นี่ เออ นี่ไง เฮ้ยโอ้โห ไปไกลไปหน่อย ไกลไปหน่อย โอ้ นี่ฮะ นี่เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวผมไปหาจานมาก่อนนะ มาใส่นี่ก่อน โอเค ได้จานมาแล้ว อ่ะฮะ เราจะวางไว้นี่ เราก็จะเอา จะวางดีไหมเนี่ย <laughs> ขายขี้หน้าเขาบอกว่าเนี่ย อ่ะตัดซะหน่อยอ่ะไม่เป็นไร อืม อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะ เฮ้ย อืม นี่มันจะ มันมีตาอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยต้องตัดทิ้งนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตัดหนาไปเปล่านะ โอเค ส่วนนี้ก็ อ่ะ หั่นแกนออกก่อน นี่ แกน แกนออก โอ้ยังแข็งอยู่เลย เดี๋ยวแล้วเราก็จะ หั่น แหม มันก็เหมือนกับที่เราจะปอกเนี่ยแหละเนาะ เราก็ นี่ อืม บางทีเราก็ต้องใช้ตรงปลายนี่นะ โค้งๆนิดนึง อ่ะ เอออันนี้สวยเว้ย นี่ใบติดมานิดหน่อย ปึ๊บ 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 อืม ก็ ใช้ได้ โอเค เออวันนี้ อันนี้ เอาแกนไหมกินแกนไหม อืม นี่เลย ทิ้งไป บล็อก อืม เออ เริ่มเป็นละ เริ่มเป็นละ เริ่มฉลาดละ อืม อืม นี่ แล้วก็ฟับโอ้ย โอเค ส่วนนี้ อันนี้แม่ง เอาไงดี ตัด ตัดนี่ก่อนเลย เฟ้นแม่งเลย นี่ ออกไป นี่ นี่เห็นไหม เอาไงดีวะ อืม เอาไงดี อืมคิดก่อน จะผ่าตรงนี้ดีไหม อ่ะผ่าดีกว่า มาแม่งเลยเออ อืมนี่ผ่าแล้ว อันนี้มาไว้ มองอย่างนี้นี่อย่างก็ขนุนเลยนะ แล้วเราก็ เราจะ เราจะผ่าอีกที ผ่าอีกทีผ่าอีกที อึ๊บ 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 วันนี้เราจะได้กินสับปะรดแล้ว เออ แล้วก็ปึ๊บ อันนี้ออก เออ เออ นี่ เออ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ เอาไป อ่า โอ้ ใจเย็น แกนมันก็หนาอยู่นะแกนหน่อย เราตัดน้อยไปหน่อย เดี๋ยวมันแข็ง กัดไม่เข้า <laughs> ไม่ วิธีนี้ก็ถือว่าโอเค เฮ้ยนี่แหละ อืม อืมนี่อะไร เฮ้ย ไปเซ่ แน่นอน สิบสี่นาทีแล้ว <laughs> ฮึบ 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 มา หนึ่งห่วง ตัดแกนออกไป เรียบร้อย ฝาน ปึ๊บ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  พูดถึงอย่างนี้ก็กินได้นะ จริงไหมนี่ อันนี้ออกหน่อย อืม นี่ ก็กินได้นะเนี่ย เหลือนี้ อืม อ่า เรียบร้อยครับผม นี่ ผลงาน นี่เรือหนึ่งลำ นะ <laughs> ต้องมองฝั่งนี้ถึงจะดูดีมองฝั่งนี้เละไปหน่อย นี่เราขายจุดนี้ <laughs> แล้วก็ ท้ายเราก็จะ นี่ ในสุด หนึ่งลูก เราก็ได้กิน ประมาณนี้นะเนื้อ <laughs> อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคไปบ้างนะ หนาขนาดนี้เลย <laughs> แต่ นี่คือครั้งแรก ทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอครับผม และนี่คือครั้งแรกของผม มากับการปอกสับปะรด ซึ่ง ครั้งนี้ทำให้ผมรู้แล้วครับว่า ผม ก็ทำอะไรเป็นสับปะรดเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะที่เหลือเดี๋ยวผมไปซัดสับปะรดก่อนนะอ๋อ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ